ฉันเหมือนเด็กเกิดมาได้เหมือนพลังพิเศษน่ะส้มหยุดเรื่องของส้มหยุดผมมีส้มว้าโหดเจ๋งเลยให้หยุดนะค่ะเนี่ยมันจะกิ้งยืดยืดเฮ้ยเฮ้ยมันกวนตีนกูเหรอ <substit uting> <expand> แต่เหตกุการณ์จริงกระดานลากไงที่มันไม่ควรจะหยุดยุดก็มาดิครับเฮ้ยมันลอยเวียนลูกผมขอสักทีนะเป็นผมผมเรียนพี่เสือกเสือกเฮ้ยหยุดเียเดินตรงๆไปเลยอะไรวะดีผมรู้แล้วยุด แต่เหตุการณ์จริงมันเป็นกระดานลาดไงเทกินพี่หอกให้หยุดได้ไหมได้ไหมไม่ไม,ไม่รู้เรื่องเลย <c oughs> <c oughs>